ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Packing Game วันนี้เราอยู่กับเกม Green Hell นะครับผม part ที่ ที่เท่าไหร่วะ ที่เราจำไม่ได้ละ โอเค หลังจากวันนั้นนะครับที่เรามาดื่มน้ำอายาวัสกาตรงนี้นะครับ แล้วก็เราได้เห็นภาพนิมิตบางอย่างนะครับทำให้เรารู้ว่ามีอาป่วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดำเนินเนื้อเรื่องกันต่อเลยนะฮะ โอเค เราต้องไปทางนี้ ตอนนี้ผมเช็คก่อนว่าในร่างกายก็ยัง healthy อยู่นะครับผม ตรงนี้ไม่น่าจะมีงูหรือมีอะไรนะ ไปกันต่อเลย เอ่อ ผมขอตรงนี้ก่อนละกัน อ้าโอเคครับ มีคุณผู้ชมบางคนนะฮะ บางท่านนะครับผม เข้ามาถามว่า เฮ้ย หินอัคนีเอาไว้ทำอะไร หินอัคนีเอาไว้ทำเป็นพวกขวาน มีด ค้อนอะไรพวกนี้ครับ ทำได้นะฮะ เนี่ยหินอัคนี มันต้องใส่ทั้งหมด สอง อันหรือ สาม อันนี่แหละนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้นะ โอเค เราไปกันต่อเลยครับ ตรงนี้ตอนแรกที่มันไปไม่ได้นะครับผม ตอนนี้เราก็ไปได้แล้ว ก็เดินตามเส้นทางนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เรามาดูกันว่าจะมีอะไรให้เราตื่นเต้นบนทางข้างหน้า คือตอนเนี้ยเรามาสุดแผนที่แล้วนะ พอเราเดินผ่านเนี้ยปุ๊บเราก็จะไปเจอแล้วครับ โอเค เราต้องไปต่อเรื่อยๆนะครับผม ตรงนี้ถ้าเป็น co-op มันจะเดินข้ามไปไม่ได้นะคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ถ้าเป็น co-op มันจะเดินไปไม่ได้ ต้องเดินข้ามไป ก็ต้องระวังระวังงูด้วยนะ เฮ้ย อะไร อะไรอ่ะ ไม่มีใช่ไหม <laughs> ผมหลอนว่ะ หลอนเอาจริงๆหลอน โอเคครับ ก็ค่อยๆเดินผ่านไป ไม่น่าจะมีอะไรนะนะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะสำหรับใครที่ติดตามนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคอมเมนต์ แล้วก็คำถามที่ถามเข้ามานะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะ ใครก็ใครที่ติดตามก็ขอบคุณจริงๆ เออโอเค ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับผม เฮ้ย ไอ้เข้ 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 อันแน่ ไอ้เข้ฮะ ไอ้เข้ เราเจอไอ้เข้ฮะ นี่ ไอ้เข้ ไอ้เข้ ไอ้เข้มาแล้ว ไอ้เข้ นิ่งเลย มีอีกเปล่า มีอีกเปล่า ไม่มีฮะ ตอนนี้ผมสำรวจก่อนว่าในตัวเองเนี่ยมีอะไรมั่ง อาหารเราก็ยังมีนะ ผลไม้พวกนี้เน่าแล้ว ก็เอาทิ้งไปซะ หมู มีหมู มีอะไรเอ่ย มีอย่างอื่น เช็ค อืม ยี่สิบสามชั่วโมง กินไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราก็ไม่ เรายังมีอาหารเหลือพอที่จะ ไป ในหลายที่นะ คือณตอนนี้เรายัง เราเจอเกาะ กลางน้ำที่เป็นที่มีงูอยู่ตรงกลางนะครับผม ว่าตรงกลางนั้นน่าจะมีของเยอะอยู่ ผมจะไปนะครับ ก็ตามที่คอออฟมันมีนะ คือตรงนู้นเนี่ยมันจะมีของเยอะ มากเลยทีเดียว ผมต้องใช้เก็บไปก่อน ไอเค ไอเค ไอเคมันอยู่แถวนี้ นะครับผม ก็เดินผมจะเน้นเดินเกมช้าๆ แต่ว่าอธิบายให้คุณผู้ชมฟังนะครับ สำหรับใครที่สงสัย อะไรยังไงก็สอบถามได้นะ ตอนนี้เรายังไม่เจอ อืม เรายังไม่เจออะไรที่มัน เป็นปัญหากับชีวิตเรา อันนี้ ก็ ต้องเก็บ ต้องเก็บ เออ เก็บไปก่อน เพราะว่าค่อนข้างจะหายาก หายากนิดนึง ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกา ฝนตกอีกแล้ว เฮ้ย อังคกอ้อย ยังครับ ยังไม่เก็บ ยังไม่เก็บ เราจะค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะยังไม่เจออะไรนะตอนนี้นะ ถ้าเราเดินตรงไปปุ๊บ เราจะเจอ สนามบินหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ผมจะไปตรงกลางตรงนู้นก่อนนะครับ จะไปตรงนู้นก่อน เสียวโดนไอ้เข้แดก ไอ้เข้งาบเอา โอเค เสียงมันน่ากลัวเหมือนกันนะ ไอ้เข้เนี่ย ยังไม่เจอเลย ต้องวิ่งห่างไว้ เฮ้ย โอ้โห ตกใจ ไม่ใช่ไอ้เข้ โอเคครับ เรามาในโหมดของเนื้อเรื่องนะ ก็มี ไม้ที่ไป เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ต้องมีอะไร เต่า เต่านะครับผม พื้นที่มันรกมากเลยนะครับ มัน ผมกลัวมันจะมีไอ้เข้ หมาหอนครับคุณผู้ชม สมุดบันทึก ไม่มีทางเป็นของพวกเขาหรอก เราถูกคนเถื่อนที่ว่าที่วาดกะโหลกบนหน้าโจมตีเหรอ ไม่อยากเชื่อเลย พวกนั้นรุมโจมตีเขาเลือดกระเซ็นเต็มไปหมด เราแค่อยากคุยด้วย พวกเขาดูน่ากลัวเหมือนโครงกระดูก พวกเขาจะเหมือนสัตว์ เหมือนปีศาจ เราทิ้งโจอาวุไว้ที่นั่น บลังบลังกา อยากเอาตัวเขามา แต่เราต้องมาแน่ๆ ถ้าจะกลับไปที่นั่นอีก หอกพุ่งทะลุร่างของเขา ฉันไม่อยากเชื่อเลย ฉันทำบันทึกข้อความทั้งหมดหาย แต่ฉันต้องเขียนอะไรสักอย่างเกี่ยวกับโจอาว เออ เพื่อที่จะยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนี้ฉันต้องเริ่มเขียนใหม่หมดเพื่องานของเราไม่สูญหายและโจอาวเป็น และและเพื่อเก็บหลักฐาน เอ๊ผมเอาแว่นตาไปไว้ไหนไม่รู้ครับ ตอนนี้คือผมหาแว่นตาไม่เจอ ซึ่งผมมีอุปสรรคในการเล่นเกมนิดนึง อืม ไม่เป็นไรผมทนไปก่อนเดี๋ยวตัด part แล้วผมจะไปหาก็ได้ฮึบเราตั้งค่ายในที่ควรจะดีกว่านี้แต่แรกแง่ของยุทธวิธีเป็นอะไรประมาณนั้น เขาเกรงว่าพวกนั้นอาจจะตามล่าเรา เพราะเขายิงพวกนั้นไปหนึ่งคน คาร์ลอสไม่ได้นอนมาหลายวันแล้ว เขาเอาแต่มองเข้าไปในป่าเพื่อดูว่าพวกนั้นจะมาไหม ให้ตายสิ ถ้าไม่มีอาเมดาพวกนั้นคงฆ่าเราหมดแล้ว ทุกคนยังตกตะลึงสิ่งที่เกิดขึ้น ลังกาหนัก ไม่แปลกใจเลยพวกนั้นฆ่าคนรักของเธอ ฉันจินตนาการถึงความรู้สึกไม่ได้ด้วยซ้ำ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไง ถ้าพวกนั้นจัดการกับคาร์ลอส กลุ่มอยากโหวตว่าเราล้มเลิก มองหายาบาฮงก้าต่อไป แต่เราควรจะไปที่ไหนล่ะ จะกลับเข้าเมืองก็ไม่ได้ ยกเว้นว่าเราจะไปที่ชายแดน กับพวกอาเมต้า แต่นั่นเป็นความคิดโง่มาก พวกนั้นไม่มีทางให้เราผ่านหรอก บ้าจริง แผนที่อยู่กับโจอา โอเคครับ แผนที่อยู่กับโจอา อาหารกระป๋อง คุณผู้ชม กินครับ กินได้ กินได้ ขนมขบเคี้ยว อืม ผมว่าน่าจะนอนที่นี่ก่อนหนึ่งคืนนะครับ ฉันเชื่อได้ เดี๋ยวผมขออ่านก่อนเอ่ออืมเอ่อ อ๋อ พวกนี้เป็นนักเดินทางครับที่มาที่นี่ก่อนนะครับผม แล้วก็พยายามจะสื่อสารกับ คนป่า แต่ว่าทำไม่ได้นะครับ ก็ต้องถอนกำลังออกไป ผมก็ต้องเก็บพวกนี้ไว้กิน มันยังกินได้ เอ่อ ยาแก้ปวด เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อืม เอ่อ ตอนนี้คือ เราต้อง เดี๋ยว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  มีงูด้วย ผมว่าผมต้องนอนก่อนแล้วแหละ ขอนอนก่อนแล้วกันนะครับ เราจะเดินทางในตอนกลางคืนไม่ได้นะคุณผู้ชม เพราะมันอันตรายนะครับ ตรงนี้มันมีจระเข้ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นผมจะเดินทางตอนกลางคืนไม่ได้นะครับ ก็ต้องนอนอีก ให้มันถึงเช้าเลย อืม ประมาณเจ็ดโมงก็น่าจะเช้าแล้วครับ โอเค เช้าแล้วแหละ เช็คดูในร่างกายเราต้องกินน้ำ อาหารกระป๋อง น้ำส้ม ทิ้งไปซะ มันไม่ได้ใช้ กระป๋องเปล่า อืม ตรงนี้มีอะไรเอ่ย
Fuck.
กระป๋องเปล่านะครับ กระป๋องเปล่า มีคนกิน หมดแล้ว เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่ามันจะมีปลิงเกาะอยู่ตรงแขน เห็นอยู่ โอเคครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ตอนนี้ ผมน่าจะสับมะพร้าวเพื่อที่จะกินน้ำมัน ดื่มน้ำมัน อ้าว โอเค โอเคฮะ ตอนนี้เราเดินทางต่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะเดินทางต่อแล้ว เพราะว่าค่อนข้างที่จะโอเคแล้วในระดับหนึ่ง กระป๋องเปล่าหมดเลย ถ้าผมจำทางไม่ผิดเราจะต้องไปทางนี้นะครับ นึกว่าเสือ ไม่มีไอ้เข้แล้วใช่ไหมตรงนี้ ไปแล้วครับผม ไม่น่ามีอะไร ตรงนี้นะ ผมหมายถึงตรงนี้นะ อืม โอเค <coughs> ต้องค่อยๆไปครับ รีบไปไม่ได้ อันตรายมากค่อนข้างที่จะ เพราะแถวนี้มันจะเป็นเขตของเสือจากัวแล้วนะครับ มันไม่ได้เป็น เสือธรรมดาแล้วนะ มันเป็นเขตของเสือจากัวนะครับ โอเค เอ่อเมีย
I found a camp.
ผมเจอค่าย
It looks abandoned, but clearly someone's been living here for a long time.
ดูเหมือนจะร้าง แต่ชัดเจนเลยว่ามีคนที่นี่ มานาน
Any idea who it might have been?
คุณพอจะรู้ไหม ฉันเคยอ่านเจอเมื่อสอง
Well,
สามปีก่อนว่ามีชาวอังกฤษ
I did read somewhere that a few years back, an Englishman walked the entire length of the Amazon River, and it took him over two years.
เดินทาง ตลอด ความยาวของแม่น้ำอเม ซอน และเขาใช้เวลากว่าสองปี โลกนี้ช่างเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น
World full of passionate people.
คนที่มุ่งมั่น
Yeah, I know.
ใช่ ผม รู้
But something here doesn't add up.
มีอะไรที่ไม่สมเหตุสม ผลอยู่นะ
It looks as if they just disappeared.
ดูเหมือนพวกเขาจะหายไปเฉยๆ
Leaving all their gear?
ทิ้งอุปกรณ์ทุกอย่างไว้ ดู ไม่สมเหตุสมผลเลย
That just doesn't make sense.
That is strange.
ก็แปลกนะแต่อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้
But
คุณจะได้หยิบของที่จำเป็นใช้ได้เลยไง
maybe it's a good thing. You can just grab what you need.
Yeah,
ใช่
doesn't look like anybody will be needing any of that.
ท่าทาง จะไม่มีใครต้องใช้ของพวกนี้แล้ว อืม เกี่ยวกับค่ายบนเกาะ
Mia.
เอ่อ พวกเขามีเด็กมา ด้วย
They had a kid with them.
อ๋อ ในใบตะกี้เขียนบอกฉัน
I...
You, you don't have to say anything.
คุณไม่ต้องพูดอะไรหรอก ผมแค่คิดว่าควร
I guess I just had to share this with you.
จะ เล่าให้คุณฟัง
You know,
พวกเขาอาจจะยังอยู่ ที่ไหนสักแห่ง
they might still be somewhere out there.
ก็ได้นะ
You don't have to comfort me.
ไม่ต้องปลอบใจผมก็ได้
Okay.
โอเค อืม
As for that camp,
พวกเขาฆ่า
looks like they're resourceful.
ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีทรัพยากรเต็มเปี่ยมนะ
They even killed an anaconda and put its carcass on display.
พ วกเขาฆ่างูอนาคอน ดาแล้วเอาซากมันมาจัดแสดงด้วย
I wonder why they do that.
อยากรู้จังว่าพวกเขาทำแบบนี้ไปทำไม
Uh, to show a sign of strength.
เอ่อเพื่อแสดงความแข็งแกร่งไง ชาวพื้นเมืองมีเสาหลักของพวกเขา
The natives have their totems. Well, they have theirs.
พวกเขาก็เหมือนกัน น่าจะพอทำให้ทุก
Should be enough to scare away any outsiders.
คนนอกกลัวจนถอยไปได้ อ๋อ
Ah, got it.
เข้าใจแล้ว
Survival of the fittest.
ใครเก่งกว่าคนนั้นรอด อืม ใช่ ใครเก่งกว่าคนนั้นรอด โอเค เราจะต้องค่อยๆไปทางนี้ อะไรอ่ะ ไม่ใช่ โอเคครับ อืม เอ้า ขึ้นไม่ได้ เออ เอ๊ะ ผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะต้องไปทางนี้แหละ เดินตามแม่น้ำไปแล้วก็เราจะเจอทางไปสนามบินหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจครับ อืม เอ๊ะ ผมไม่มั่นใจนะ เพราะว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่า ตอนนั้นที่ไปสนามบินเนี่ยไปทางนี้หรือเปล่านะครับ แต่ก็น่าจะไปทางนี้แหละ เลียบแม่น้ำไปเรื่อยๆ เราก็จะเจอทางขึ้น ภาวนาอย่าให้เจอเสือหรืออะไรต่างๆนานาแล้วกัน มันไม่ใช่สนามบินหรอก มันจะเป็นเหมือนทางขึ้นมากกว่า มันจะเป็นเหมือนทางขึ้นมากกว่าครับ เอ๊ะ ไม่ใช่ละ ผมมาผิดทางละ ต้องกลับไป เพราะเราบอกกับตัวเองว่าเราจะพยายามที่จะไม่เผชิญหน้ากับอะไรทั้งนั้นนะครับ ณ ตอนนี้ เพราะถามว่าเรา เราพร้อมสำหรับการเผชิญหน้า ถ้ามันต้องเผชิญหน้าจริงๆนะครับ เราต้องแบบเซฟตัวเองให้มากที่สุด ไม่งั้นเราจะ เสียของโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ถ้าตายผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะ ตอนนี้เราเจอปูแล้ว พอเราเจอปู ตรงนี้ก็มีทางลง เพราะฉะนั้น ขวามือก็ต้องมีทางลงเหมือนกัน นะครับผม เฮ้ย ฝนตก มันต้องมีทางขึ้นอยู่แถวๆนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ต้องมีครับ จุดแถวๆนี้แหละ เอ้า จอผมมันชอบดับอะ เวลาเหมือนมีอะไรมากระทบกับสายไฟอะ ใครพอจะรู้มั่ง เออ มันเป็นปัญหาจริงๆนะ สำหรับใครที่ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะ เมื่อก่อนแบบเวลาจะแคสเกมก็ต้องแบบให้คนดูดูว่าแบบเอ้ยตัวเองใช้สเปคอะไร อันนี้นี่ผมก็พยายามจะไม่นี่ดีกว่า โอเค นี่ครับ เดินขึ้นไป มันเหมือนจะเดินได้ เดี๋ยวนะ แล้วเรากลับมาทางนี้ทำไม เรากลับมาทางนี้ทำไม ผมกลับมาทางเดิมทำไม อือหือ ก็ต้องกลับ ไปทางเดิมครับ เพราะว่า <coughs> จริงๆมันลงได้นะไอ้รูนั่นน่ะ แต่ผม ไม่กล้าลงไปไง กลัวมัน ทำให้แบบต้องเจ็บตัวอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็ต้องเดินตามนี่แหละ ไปเรื่อยๆ พาร์ทละ ยี่สิบ นาที คุณผู้ชมคิดว่าโอเคไหมครับ พอสำหรับการดูเนื้อเรื่องไหม หรือว่าควรจะเยอะกว่านี้ อะไรยังไงก็บอกผมได้นะ โอเค บอกผมได้นะ ผมจะได้แบบเพิ่มให้อะไรอย่างงี้ครับ นี่ฮะ มันมีทางลงไปนะ มันเหมือนจะมีอะไรสักอย่างอยู่ข้างในนะ โอเค โอ้ผมต้องไปทางนู้นนะถูกละ อืม มันต้องขึ้นไปทางนู้นครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เอ๊ะ แต่หรือผมจำผิดวะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับ หกพัน วิวไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปช่วยในการรักษาแผลต่างๆนะครับผม แล้วก็ขอบคุณสำหรับ สี่ร้อย กว่าซับที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับผู้เล่น เอ่อ ผู้ที่ติดตามใหม่ด้วยนะครับผม ต้องขอขอบคุณจริงๆเลยนะฮะ ยังไงก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ สอบถามคำถามที่ไม่เข้าใจต่างๆนานาก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะตัด part กันตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมตัด part เลยแล้วกัน